อุ่นได้ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้มันยังร้อนอยู่ไหม
เพิ่งย่างมาค่ะเพิ่งย่างมาเมื่อตอนสาย พอนั่นก็พอเริ่มเย็นก็ไปเปลี่ยนล็อตใหม่มา ร้านประจำอยู่มุมนู้นนะคะอยู่ฝั่งด้านนู้น
อ๋อร้านประจำอยู่ตรงโน้น
ไม่วิ่งซื้ออะไรมา
นะ
แล้วไม่รอให้คุณพ่อถ่ายอ่ะ
ไม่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 
เอาเหรอเออว่ะ เออไปเลยไม่ได้ถ่ายข้าวหมากให้คุณพ่อเลย
เดี๋ยวเดินไปถ่ายเดินไปถ่ายโอเค
เออเราไม่บอก
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องซื้อเดินไปถ่ายพอ
ให้ไปถ่ายหน้าร้านไง
แม่เขาก็ชอบนะ
กระเทียมเจียวพริกไทยโรยไปเลยหรือแยกคะ
แยกครับ
แยกนะคะ
พ่อแล้วเธอก็กินหมูก็แล้วกัน แต่จะเอาข้าวเหนียวไหม
ข้าวเหนียวเคี่ยว ไหมคะห่อละสิบบาท ใช่ค่ะของเราจะนุ่ม ลองสักห่อไหมคะ
แค่สงสัยว่ามันน่าจะดัง
น่าจะดังใช่ค่ะ คุณน้องรับอะไรจ๊ะ ข้าวเหนียวหนึ่งนะ
อ๋อเนาะคุณแม่เนาะ
โอเคพอแล้ว
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
อืมอืม
มา วันนี้นะคะเราจะมารับประทานไก่ย่างเขาสวนกวางอะ เราจะเลือก อันนี้ดีกว่า
ไม่มีน้ำจิ้มมาให้เหรอครับ
นี่ น้ำจิ้มอยู่ไหนนี่เราชอบอันนี้เราไม่ชอบน่องเราชอบกินแบบติดนี้
ไม่มีอ่ะ มีแต่ไก่อย่างเดียว
แสดงว่าน้ำจิ้มไม่มีน้ำจิ้มมาให้แสดงว่าไก่เขาอร่อยอยู่แล้วอะดู
อร่อยมาก
ไม่มีน้ำจิ้มมาให้แสดงว่าไก่เขาอร่อยอยู่แล้วลองชิมไก่ก่อน
น้องผีกินลูก อร่อยอร่อย
เนี่ยดูนะจะอร่อยขนาดไหน สมคำร่ำลือหรือเปล่า อร่อยเลย ปรุงมาแล้ว
อืม
มีการปรุงมาแล้ว
อืม
กินเปล่าๆอร่อย
อืม
ขอกันน้ำพริกนี่น้ำพริก
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ให้มันดูน่ากินหน่อยน้ำพริกอร่อยว่ะ น้ำพริกอร่อย
จริงป่ะ
เออ อ่ะไก่นะคะ มันจะมีความแห้ง ดูสิคะ ใครชอบไก่แห้งๆนะ ต้องชอบเขาสวนกวาง
อาตมา
ดูดิ อืมเนี่ย
เหมือนเนาะ
น้องไก่แห้ง อือหือ อือหือ แต่ใครชอบไก่ฉ่ำๆนะ ต้องไปไก่อีกยี่ห้อหนึ่ง
โหอร่อยป่ะ
อร่อย
หายแน่ไม่สบายแบบนี้
บอกว่าดัง เราก็เพิ่งกินครั้งแรกเหมือนกัน
อาจจะเป็นขอนแก่นหรือเปล่า
สวนกวางก็มาจากสวนกวางเลย
เดี๋ยวร้อยแปดสิบ
<laughs> ตัวละร้อยแปดสิบบาทนะ
อืมอร่อยว่ะ
ดี แต่ร้านไม่มีส้มตำเนาะ